ถ้าวางแวะไปอยู่แวะ
โอ้สวยสวย
สองรูป
สองรูปไปที่เห็นแล้ว
อันนี้มันเอียงอยู่นะพี่ต้องปรับรูปก่อนครับ
อ้าว ปรับไง ต้องปรับป่ะ
ปรับป่ะ
ปรับนี่รูปมันเป็นแนวตรงอยู่อะ
อ๋อเลย
เออทำไง
อ๋อ
ต้องหมุนต้อง
เราปรับไง
เดี๋ยวเพิ่งเองกดไปยังอ่ะ
หมุนในอันนี้ก่อน
อย่าง
เอาเนี่ยเดี๋ยวกูกดให้
เออกูเข้าเฟซอยู่
นี่นะครับบรรยากาศ
กดละทิ้งก่อนเดี๋ยวไปปรับเลย
ออกก่อนที่ก่อน
ปรับในนี้ได้ป่ะพี่วุฒิ
ซี่โครงหมูย่างน้ำผึ้งนะครับ
คือกดไปที่ภาพจอภาพปั๊มแล้วเอานิ้วหมุนอย่างเดียว
รีเมคครัวจารย์ต้องนะครับ วันนี้ทำเฮ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง
ออกก่อนพี่
ออกไปแล้วไปที่ทางภาพอ่ะ
ซี่โครงหมู
ออกแล้วก็เข้าที่รูปภาพ
ย่างน้ำผึ้งนี่แหละครับโอ้โหแต่แซ่บพอดีครับพี่น้องครับ
แล้วมือหมุนอ่ะ
นี่ไก่ต้มน้ำปลาครับซื้อมาจากโลตัส
อยู่ที่กูเอามือหมุนอยู่
นะครับ
แล้วก็
อันนี้กำลังย่างอยู่พี่น้องนี่กำลังย่างอยู่ครับ อันนี้เขากำลังย่างอยู่ นี่ครับกำลังย่างอยู่เลยพี่น้องนี่
นี่
ซี่โครงหมูย่างน้ำผึ้งนะครับนี่ครับนี่ครับกำลังย่างอยู่เลย
ทางรูป เดี๋ยวได้อ๋อนี่
ทาซุกอันนี้ทาซุกครับ
นี่
เอาท่าน้ำผึ้งนี่ครับเอา ท่าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ
นี่แหละ
หมักมาเรียบร้อยครับ
ลูกไก่ที่มันนี่เนี่ย
น้ำผึ้ง
เนี่ยเลย
น้ำผึ้งแท้นะครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วก็โอเคป่ะ
โอเคกดเลยไม่ต้องโอเคเราก็กดออกเลยแล้วก็เข้าไปที่เฟซ
นี่ครับเริ่ม เกรียมแล้วนะครับพี่น้อง